ถึงเราจะโยนสิ่งสกปรกขึ้นบนท้องฟ้า แต่ฟ้าก็ไม่ต่ำลงมา สิ่งที่สำคัญคือสิ่งสกปรกนั้นจะย้อนกลับมาหาเราเอง ฟ้าไม่ได้แบ่งแยก แต่กลับคุ้มหัวพวกเรา เหมือนเป็นพ่อของเราคนหนึ่ง แผ่นดินนี้ผลิตธัญญาหารนานาชนิด มันไม่เคยแบ่งแยกเช่นกัน สายลมพัดความเย็นให้เราเท่ากัน ส่วนน้ำนั้นแก้กระหายให้เราทุกคน ในเมื่อธรรมชาติไม่แบ่งแยกใคร แล้วมนุษย์เราจะแบ่งแยกกันไปทำไม เราทุกคนคือสิ่งเดียวกัน Get Better Together ดีขึ้นไปด้วยกัน Umpawan ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ